อีกหัวข้อหนึ่งที่อยากจะเรียกว่าเป็นบทสรุปของเรื่องการโค้ชนะครับที่อยากจะแชร์ให้ฟังนะครับ จริงๆก็จะมีโค้ชมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับที่จะมาคุยเรื่องของการโค้ชให้ฟังและก็เป็นประโยชน์อย่างมากๆเลยที่ท่านจะได้ไปเรียนรู้กับโค้ชกับผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆประกอบดูด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น ความรู้ในเบื้องต้นนะครับซึ่งถ้าท่านต้องการที่ไปเจาะลึกเนี่ยท่านก็ไปเรียนรู้กับโค้ชที่ก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ผมเองผมไม่ได้ เติบโตมาในสายโค้ชนะครับไม่ได้เป็นวิทยากรในสายโค้ชสามารถที่จะทำการ สอนในเรื่องของเทคนิควิธีการโค้ชได้นะครับเพราะได้เรียนรู้ในกระบวนการเรื่องนี้มาบ้างแต่ก็ ไม่ได้เชี่ยวชาญถึงขนาดที่จะต้องได้ cert ของการโค้ชมานะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของความถนัดในเรื่องของ performance management แบบเนี้ยก็จะถนัดมากกว่านะครับหรือการจัดทำพวก การวิเคราะห์กำลังการวางแผนกำลังคนเรื่องของการสัมภาษณ์บุคลากร หรือการเซตระบบบริหารทรัพยากรบุคคลแบบเนี้ยก็จะเหมาะมากกว่านั่นก็เป็นความถนัดของแต่ละคนนะครับดังนั้นถ้าท่านต้องการที่จะเจาะลึกในเรื่องของการโค้ชเนี่ยท่านไปดูสื่อความรู้อื่นๆก็ได้ครับเช่น YouTube ก็จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญระดับด็อกเตอร์หลายๆท่านเลยนะครับ ระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์หรือรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์หลายๆคนก็มาแชร์ มุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการโค้ชคุณหมอบางท่านที่เป็นโค้ชด้วยก็มาคุยให้ฟังนะครับซึ่งผมก็ติดตามท่านอยู่แล้วก็ได้แง่คิดได้มุมมองอะไรต่างๆเยอะแต่มันเป็นการเรียนรู้โค้ชในเชิงลึกแล้วครับแต่ในบทบาทของท่านที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้จัดการเนี่ยนะครับถ้าท่านเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่เป็นวิดีโอสักเจ็ดตอนเนี่ยผมว่าก็จะช่วยให้ท่านได้เข้าใจแล้วล่ะว่าการโค้ชมันเป็นยังไงบ้างแล้วท่านควรจะต้องเป็นไปทำอย่างไรต่อไปแต่ส่วนที่สำคัญมากๆเลยก็คือการไปปฏิบัติครับคือการเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยไปปฏิบัติให้มันเกิดผลแล้วลองปรับลอง adjust ดูให้มันเหมาะกับ ลูกน้องของท่านน่ะเหมาะกับสไตล์ของท่านเหมาะกับตัวของท่านเองเนี่ยมันจะลงตัวมากที่สุดเลยนะครับ วิดีโอตอนสุดท้ายของเรื่องการโค้ชเนี่ยก็จะคุยกันสักสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือสรุปเรื่องของการโค้ชสักนิดหนึ่งนะครับสรุปเฉพาะว่าโค้ช เขาทำหน้าที่อะไรในฐานะหัวหน้านะที่ต้องเป็นโค้ชนะครับทำหน้าที่อะไรแล้วไม่มีคุณค่าอย่างไรแล้วจะไปคุยอีกเรื่องหนึ่งปิดท้ายก็คือเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคที่มักจะเกิดขึ้นในเรื่องของการโค้ชนะครับเพื่อให้ท่านเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เรียกว่าเป็นส่วนขยายที่จะนำไปใช้สำหรับการลงมือในการโค้ชต่อไปแล้วนะครับโดยสรุปแล้วโค้ชคือใครครับโค้ชคือคนที่ถ้าท่านเป็นหัวหน้าและท่านจะต้องไปสวมบทบาทของการเป็นโค้ชเนี่ยท่านจะต้องเป็นคนที่ไปช่วยกระตุ้น เป็นคนที่ชวนคิดเพื่อให้ลูกน้องเนี่ยค้นพบตัวเองครับ ค้นพบศักยภาพค้นพบทักษะค้นพบ พฤติกรรมการทำงานที่มันเหมาะ กับการปฏิบัติงานในเรื่องหนึ่งใดให้มันบรรลุเป้าหมายโดยตัวเขาเองครับโค้ชคือคนที่ช่วยเขา โดยการตั้งคำถามให้เขาค้นหา เป้าหมายให้เขาค้นหาคำตอบโดยตัวเขา ช่วยให้เขาเห็นเป้าหมายโดยตัวเขาชัดเจนให้เขาหาวิธีการในการไปจัดการให้เกิดผลสำฤทธิ์ในเป้าหมายที่เขาต้องการให้เกิดผลได้ด้วยตัวเขาเองอย่างชัดเจน และแน่นอนครับมันก็ต้องมีการคิดอ่านกำหนดกลยุทธ์กำหนดแผนงานกำหนดวิธีการที่จะต้องไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลขึ้นมาถูกต้องไหมครับ นั่นแหละคือสิ่งที่มันจะช่วยให้ ตัวของพนักงานเองลูกน้องเราเองเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า เขามีคุณค่าเขามีความสามารถเขามี efficacy ในการที่จะไปดำเนินการอะไรต่างๆโดยตัวเขาเองแล้วความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของ ตัวงานหรือตัวสิ่งที่เขาจะลงมือทำเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับคนที่พูดในประเด็นนี้ไว้คือ International Coach Federation หรือ ไอ ซี เอฟ ซึ่งเป็นสมาคมมาตรฐานด้านวิชาชีพนะครับ เรียกว่าสมาคมวิชาชีพด้านการโค้ชดีกว่าในระดับนานาชาติที่รับการยอมรับกันเลยนะครับต้องบอกว่าถ้า ใครที่จะเดินเข้าสู่แวดวงของการโค้ชเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีคำว่าเรียกตัวเองว่าโค้ชนำหน้า ก็จะต้องรู้จัก ไอ ซี เอฟ กันแน่ๆนะครับเพราะ cert ของ ไอ ซี เอฟ เนี่ยได้รับการยอมรับกันทั่วโลกนะครับมันก็เหมือนกับ ที่ผมได้ cert ที่เรียกว่า Certified โอ เค อาร์ Professional นั่นแหละถ้าจะต้องไปทำเรื่อง โอ เค อาร์ จะต้องไปสอนไปเป็นวิทยากรเรื่อง โอ เค อาร์ เนี่ย cert ใบนี้ได้รับการยอมรับกันทั่วโลกมันก็การันตี ความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถในการถ่ายทอดสิ่งที่ได้เรียนรู้ของเรามาในระดับหนึ่งนะครับเพราะมันถูก cert โดยองค์กรที่เขามีความเชี่ยวชาญอย่างสูงมากในเรื่องของการทำ โอ เค อาร์ ในเรื่องการทำ เค พี ไอ โอเคนะครับอ่ะกลับมาสู่ประเด็นนี้คือถ้าเรา โค้ชเนี่ย มันจะมีคุณค่าอย่างมากๆเลยนะครับทั้งต่อตัวองค์กรทั้งต่อตัวพนักงานเอาเรื่องพนักงานก่อนก็แล้วกันพนักงานเขาจะรู้ว่าเขาจะตัดสินใจบนทางเลือกของอะไรบ้าง แล้วทางเลือกอะไรน่าจะโอเคมากที่สุดครับพนักงานจะได้ท้าทายความคิดของตัวเองครับจะได้ไปลงมือทำในสิ่งที่เขาคิดเองครับจะเกิดแรงฮึดเกิดกำลังใจได้ค้นคว้าหาทางเลือกใหม่ๆพอเราใช้คำถามกระตุ้นคิดเพื่อหา option นะโอเคไหมฮะเพื่อหาทางเลือกหรือ choice นะว่าเออเนี่ยนอกจากวิธีการแบบนี้ที่เราคิดว่ามันมีวิธีการแบบอื่นไหมแต่ละวิธีมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรและสุดท้ายคุณต้องการที่จะนำวิธีการใดไปขับเคลื่อนแล้วลอง track ลองติดตามผลงานดูเป็นระยะระยะนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ตัวพนักงานเนี่ยเห็นผลลัพธ์ เห็นผลที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำของเขาว่ามันใกล้หรือมันยังห่างจากเป้าหมายมากน้อยเพียงใด คนที่ได้รับการโค้ชเนี่ยจะมีโอกาสเติบโตอย่างมากเลยครับเพราะงอกงามทางปัญญา สำคัญมากเลยนะครับเพราะงอกงามทางปัญญาทำไมถึงบอกแบบนี้ครับเขาได้คิด เขาได้หาคำตอบเขาได้ค้นหาวิธีการในการจัดการปัญหาหรือสถานการณ์เรื่องในที่มันซับซ้อนด้วยตัวเขาเองเนี่ย มันก็เป็นการฝึกปรือฝีมือเขาฝึกปรือทักษะและทักษะในเรื่องของความคิดเนี่ยเป็นทักษะเรื่องใหญ่มากวิธีคิดก็เป็นเรื่องใหญ่มากของคน attitude หรือทัศนคติก็เป็นเรื่องใหญ่มากของคนทำงานนะครับและมันบันดาลความสำเร็จของคนได้มากกว่า technical skill ที่มีด้วยซ้ำไปดังนั้น ถ้าคนที่รับการโค้ชได้ดี ก็จะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานด้วยเช่นเดียวกันครับที่ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาถ้าท่านมีทักษะในการโค้ชเนี่ยท่านจะทำงานง่ายขึ้นและท่านก็จะมองเห็นโอกาสการเติบโตไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นของท่านอีกต่อไป และมันเป็นเงื่อนไขที่องค์กรแห่งใดก็ต้องการแบบนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวองค์กรครับมันช่วยให้องค์กรได้แก้ไขปัญหา เพิ่มพูนผลการปฏิบัติงานเพิ่มทักษะของพนักงานปรับพฤติกรรมการทำงานของพนักงานบางคนที่ยังไม่โอเค โอเคไหมครับในทำนองหนึ่ง เมื่อพนักงานมีความสามารถเก่งขึ้นเนี่ยหัวหน้าก็มีเวลาในการคิดอ่านในการไปวางแผนหาวิธีการปรับปรุงงานหาวิธีการ ป้องกันความเสี่ยงหรือป้องกันปัญหา อื่นใดที่เคยเกิดขึ้นไม่ให้มันเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกน้องก้าวหน้าหัวหน้าก็ก้าวหน้าพอกัน ลูกน้องก็จะเกิดความเคารพเลื่อมใสหัวหน้าหัวหน้าก็จะเกิด สัมพันธภาพที่ดีกับลูกน้อง ความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับของหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดีการทำงานด้วยกันมันก็เหมือนกับการทำงานแบบไปวันๆนะฮะให้มันให้มันพ้นพ้นให้มันมันผ่านไปอยู่ที่ว่าตกลงแล้วใครจะอึดกว่ากันนะบางทีสถานการณ์แบบนี้มันไม่โอเคเลยหัวหน้าบางคนรำคาญกับลูกน้อง แทนที่จะไปสนใจเรื่องลูกน้องจะไปแก้ไขปัญหาพฤติกรรมการทำงานของลูกน้องก็ลงมือทำของตัวเองไปเลยกลายเป็นเหนื่อยอยู่คนเดียวแบบนี้ก็มีให้เห็นอยู่มากมายนะครับและที่สำคัญต่อเนื่องกับเรื่องเมื่อกี้นะครับคือมันเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ดีในภาพรวมขององค์กรท่านลองคิดดูนะครับว่าถ้าหัวหน้าลูกน้อง แต่ละคนของแต่ละหน่วยงานเนี่ยต่างก็ใช้วิธีการโค้ชกันและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันเนี่ยมันเป็นบรรยากาศทางบวกที่เรียกว่า positive climate ในองค์กรได้อย่างมากๆเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีการที่จะโค้ชได้ผลลัพธ์ของงานที่ดีออกมาเนี่ย หัวหน้าต้องมีทักษะหลายอย่างครับมีทักษะในการพูดมีทักษะในการฟังมีทักษะในการตั้งคำถามครับมีทักษะในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจมีความเข้าใจคนและมีความสามารถในการสอนผลงานอันนี้แค่ส่วนน้อยละสิ จริงๆมีทักษะอะไรมากกว่านี้แต่ในมุมมองส่วนตัวนะครับทำแค่เรื่องแบบนี้ให้ดีก่อนก็ปังแล้วฮะสำหรับการที่จะไปโค้ชเพราะเวลาการโค้ชท่านก็จะต้องไปไล่ทำ process นะครับของการโค้ช ไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากตัว G ไปตัว R ไปตัว O ไปตัว W เนี่ยครับแต่จริงๆแล้วในการโค้ชเนี่ยท่านจะสลับไปสลับมาก็ได้แต่ท่านน่ะจะงง แนะนำให้ไปทีละ step นะครับคุยเรื่องเป้าหมายก่อน คุยเรื่อง reality แล้วก็ไปเรื่อง option นะครับแล้วก็ไปเรื่อง way forward หรือว่า view ที่เขาตัดสินใจที่จะทำเนี่ยนะครับถ้าเดี๋ยววกไปวนมาแบบนี้มันจะเกิดความงงแล้วตัวตัวของท่านในฐานะที่ท่านเป็นหัวหน้าที่ต้องไปโค้ชลูกน้องเนี่ยท่านจะหาจุดจบไม่ลงนะครับมันจะกลายเป็นว่าไม่ได้อะไร และทำให้เกิดปัญหาสิ จากการสำรวจของ Harvard Business School เนี่ยนะครับ เมื่อตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วนะครับ ในบทความอันหนึ่งที่เรียกว่า Coaching and Mentoring: How to Develop Top Talent and Achieve Stronger Performance เนี่ยนะครับเขาบอกไว้ที่น่าสนใจมากเลย บอกว่าปัญหาอุปสรรคของการโค้ชเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองใช่ไหมครับ มันเกิดที่ฝั่งลูกน้องครับ กับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันเกิดที่ฝั่งหัวหน้าครับ น่าสนใจมากเลยนะ แปลว่าผลสัมฤทธิ์ในการโค้ชเนี่ย มันจะมากหรือน้อยมันอยู่ที่ฝั่งหัวหน้าเป็นด้านหลักเลย ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นจากฝั่งลูกน้อง เช่น ลูกน้องมันติดกับประสบการณ์ในด้านลบของตัวเองจนมันขุดตัวเองไม่ขึ้นนะครับ เกิดความมั่นใจโค้ชไปก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร หรือชอบพึ่งพาแต่คนอื่นครับ มองมองเวลาจะทำงานอย่างไรเนี่ย มีแต่โยนงานให้กับคนอื่นไปไอ้จู่ๆมันติดลบมาตลอดแบบเนี้ยมันก็เป็นปัญหาอุปสรรคของการโค้ชนะครับ บางทีสภาพร่างกายสภาพจิตใจเขาไม่พร้อมครับ เขามี ภาวะความเจ็บป่วยทั้งร่างกายอะแค่ลำพังให้ทำงานได้เพื่อเลี้ยง ชีวิตของตัวเขาเนี่ยเขาก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการโค้ชอาจจะไม่เหมาะกับคนกลุ่มนี้ก็ได้ หรือเขามีสภาพการจิตใจ เช่นเลิกกับสามีเลิกกับภรรยามาแบบเนี้ยหรือมีปัญหากับทางด้านครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยนะครับ การโค้ชก็อาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้หรอก แต่การบอกการแนะหรือการสั่งการให้ทำอะไรไปบางอย่าง เพราะเราต้องการให้เขาทำงานอยู่ต่อไปนะครับ มันน่าจะเป็นวิธีที่แมทช์มากกว่า คนที่ไม่สนใจที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเลยก็มีประเด็นปัญหาเหมือนกันครับ เพราะโค้ชบางคนจะไม่รับงานเลยนะครับ เพราะ คนที่เขาคิดว่าเขาเก่งอยู่แล้ว หรือเขาขี้เกียจไม่อยากที่จะไปเพิ่มพูนความรู้ ไม่อยากที่ปรับเปลี่ยนทักษะหรือพฤติกรรมอะไรทั้งนั้นเนี่ย โค้ชบางคนไม่รับงานเลย แล้วหัวหน้าบางคนถ้าท่านเป็นหัวหน้า ท่านก็จะเบื่อหน่ายกับลูกน้องกลุ่มนี้อยู่แล้ว สู้เอาเวลาไปพัฒนาลูกน้อง กลุ่มคนที่เขาพอมีศักยภาพในการที่จะขัดเกลาฝึกปรือฝีมือได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก workhorse ไม่ว่าจะเป็นพวก problem child หรือแม้แต่ star ซึ่งเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วเนี่ยน่าจะดีมากกว่า นั่นแหละครับคือ ประเด็นปัญหาแต่ว่ามันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปัญหาด้านหลักมันอยู่ตรงที่ตัวหัวหน้ามากกว่า เช่น หัวหน้าขาดความรู้ทักษะในการโค้ชครับ หัวหน้าถนัดแต่สั่งครับเอาแต่สั่งเอาแต่บอกเอาแต่ด่าเอาแต่บ่นอย่างเดียวเลย หัวหน้าขาดความเข้าใจในเรื่องของการอ่านพฤติกรรมของลูกน้องครับ หัวหน้าก็จะเอาแต่สไตล์ของตัวเองเป็นด้านหลัก หัวหน้าขาดทักษะในการสื่อสารเรื่องการตั้งคำถามไม่ต้องพูดถึงครับสั่งเอาอย่างเดียวหรือมีแต่บอกมีแต่บอกมีแต่บอกไม่เคยที่จะรับฟังความคิดเห็นของลูกน้องนี่ก็เป็นปัญหาที่ทำให้การโค้ชมันไม่ค่อยได้ผลเพราะการโค้ชมันมุ่งไปที่การตั้งคำถามเพื่อให้ลูกน้องได้ฉุกคิดแปลว่า สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องมีมากๆกันเลยคือท่านต้องมีความอดทนมีความอดกลั้นอย่างมากๆอดทนอดกลั้นนี้ไม่ได้หมายถึงว่าลูกน้องมีพฤติกรรมไม่ดีนะครับแต่อดทนอดกลั้นกับความเคยชินที่เราจะแสดงออกโอเคไหมครับ คือเราเคยแต่สั่งอะวันหนึ่งที่เราจะต้องตั้งคำถามแล้วชวนลูกน้องคิดชวนลูกน้องคิดแบบบางทีก็ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อจะมาคุยกันเพื่อให้ลูกน้องเขาเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการที่จะโค้ชเขาอย่างเงี้ยบางทีเป็นอะไรที่มันเหนื่อยมากบางทีมันเป็นอะไรที่มันน่าเบื่อมากสำหรับหัวหน้าที่คุ้นกับการสั่งกับการแนะกับการบอกอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นหัวหน้าหลายๆคนก็จะยอมแพ้ระหว่างทางไม่โค้ชละ ฉันสั่งฉันอะไรต่อไปดีกว่าถ้าท่านต้องการที่จะทำแบบนั้นแนะนำให้ชั่งใจสักนิดหนึ่งครับ หากท่านมีความมุ่งหมายเหมือนเดิมมีความปรารถนาดีอยู่เหมือนเดิมที่จะพัฒนาลูกน้อง มีสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องทำคือท่านต้องขันติฮะต้องเอาหลักธรรมะทางพุทธศาสนาเข้ามาอยู่แล้วครับเรียกว่าต้องอดทนบากบั่นภาคเพียรกับมัน แล้วมันจะเกิดผลที่งอกงามออกมา ทำดีกว่าจะเห็นผลมันใช้เวลาเป็นเรื่องปกติครับแต่ทำชั่วเห็นผลได้ทันทีด่าใครปุ๊บคนไม่พอใจทันทีแต่ทำดีใครสักคนหนึ่งบางทีคนที่เราทำดีด้วยนั่งงงอ่ะเพราะเราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นมันอยู่ที่ความตั้งใจอ่ะมันอยู่ที่การจะต้องไปทำ เรื่องแบบนี้ให้มันคุ้นชินทำอยู่บ่อยๆเดี๋ยวมันจะเกิดผลดีตามมาครับบอกไว้ก่อนว่าปัญหาและอุปสรรคฝั่งหลักมันอยู่ที่หัวหน้าท่านต้อง break through ตัวเองท่านต้องพยายามท่านต้องใช้ความมุ่งมั่นมากขึ้นไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกครับ หากเราพยายามอย่างเพียงพอครับ